สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งในคลิปติวโค้งสุดท้ายเข้ามหาวิทยาลัยนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้พี่บอลขอ ต่อประวัติศาสตร์อีกสักนิดนึงก่อนที่เราจะย้ายไปเรื่องอื่นกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และบางคนจับจุดไม่ถูกคราวนี้ในระหว่างที่พี่บอลกำลังนั่งเตรียมว่าจะสอนอะไรพวกเราดีเนี่ย ก็ไปจ๊ะเอ๋เจอข้อสอบอยู่หลายปีตั้งแต่7วิชาสามัญ9วิชาสามัญรวมทั้ง o-net แล้วก็ข้อสอบรุ่นเก่าๆนะก็จะมีข้อหนึ่งถามประมาณว่าข้อใดต่อไปนี้เหตุการณ์ใดต่อไปนี้จะอยู่ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ประวัติศาสตร์สมัยกลางประวัติศาสตร์สมัยโบราณหรือข้อใดใช่ไม่ใช่ประมาณนี้แหละนะดังนั้นพี่ก็เลยเห็นว่าความถี่ของการออกข้อสอบเนี่ยมันมีค่อนข้างมากดังนั้นเอ๊ะเรามาอธิบายเรื่องนี้ให้น้องเข้าใจกันอย่างละเอียดดีไหมนะครับพี่บอลก็เลยทำคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปการติวประวัติศาสตร์ครั้งที่แล้วมา ดังนั้นเรามาลองดูกันในส่วนเนื้อหาก่อนนะครับอย่างย่อๆแล้วก็ ดู ภาพประกอบบนจอด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้เป็นการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันว่าการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ที่มักจะเจอในข้อสอบมีอะไรบ้าง โอเคครับเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนแรกนะครับว่าการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เนี่ยพอเมื่อโลกเรามีการเริ่มใช้ตัวอักษรขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยนะฮะมันจะมีการแบ่งยุคสมัยออกเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตามหลักปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากลออกเป็นทั้งหมด4ยุคใหญ่ด้วยกันนั่นก็คือยุคโบราณยุคมืด ยุคสมัยใหม่และก็ร่วมสมัยนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากในแผ่นชีตที่พี่บอลได้ขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีอยู่ยุคหนึ่งเล็กๆก็คือยุคเรเนซองส์เข้ามาคั่นกลางตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นรอยต่อนะครับระหว่างยุคกลางกับยุคใหม่นะครับโอเคดังนั้นเนี่ยเรามาดูรายละเอียดกันละกันนะครับว่าในแต่ละยุคสมัยเนี่ยเราเริ่มต้นเมื่อไหร่และมันจบเมื่อไหร่แล้วแต่ละยุคมันมีอะไรสำคัญสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเวลาเจอข้อสอบเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ตะวันตกเนี่ยให้น้องดูว่าเริ่มต้นจากเหตุการณ์อะไรและสิ้นสุดตรงเหตุการณ์ไหนอันนี้ประเด็นที่1อันที่2คือในแต่ละยุคมีอะไรเป็นเมนไอเดียนะครับและอันที่3คือค่อยมาดูรายละเอียดปลีกย่อยว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญเนี่ยในแต่ละยุคเนี่ยมีอะไรบ้างทีนี้เราดูในอันแรกสุดก่อนนะครับคืออารยธรรมโบราณเนี่ยพี่บอลก็จะขอเรียกตรงนี้ว่าเป็นยุค4มหาอาณาจักรนะก็จะประกอบด้วยอารยธรรมเมโสโปเตเมียบริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับอารยธรรมอียิปต์ก็บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ขณะเดียวกันก็ย้ายถัดมาบริเวณที่เป็นอารยธรรมกรีกแล้วก็อารยธรรมโรมันซึ่งเป็นประเทศอิตาลีในปัจจุบันคราวนี้ถ้าถามว่าอารยธรรมนี้เนี่ยจบลงเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็คือเรานับจากวันที่โรมันตะวันตกล่มสลายในปีคศ 476 น้องจะจำคศได้หรือเปล่าไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เป็นประเด็นแต่ให้จำว่าเหตุการณ์ที่จักรวรรดิโรมันตะวันตกขอเน้นย้ำนะฮะว่าเป็นจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายนะครับซึ่งก็คือบริเวณกรุงโรมในปัจจุบันเนี่ย ล่มเราจะถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของ อารยธรรมโบราณนะครับแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่ยุคมืดนะครับซึ่งกินเวลายาวนานคราวนี้บางคนถามว่าทำไมมันมีอารยธรรมโรมันตะวันตกอะและอะไรคืออารยธรรมโรมันตะวันออกต้องอธิบายอย่างนี้ให้น้องเข้าใจนะว่าโรมันเนี่ยเป็นจักรวรรดิขนาดใหญ่แบ่งฟาก นะครับในการดูแลกันบริเวณพูดง่ายว่าเปิดสาขา2สาขานั่นเองสาขาแรกก็คือใช้เมืองหลวงโรมนะฮะแล้วต่อมาก็มีการแยกเมืองออกไปตั้งเป็นอาณาจักรไบเซนไทน์หรืออาณาจักรโรมันตะวันออกนะครับซึ่งก็มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลนะครับดังนั้นในวันที่โรมันตะวันตกล่มสลายเนี่ยโรมันตะวันออกก็ยังคงอยู่นะครับดังนั้นในยุคของอารยธรรมโบราณที่มีเมโสโปเตเมียมีอียิปต์มีกรีกมีโรมันเนี่ยนะครับรวมทั้งอารยธรรมอื่นๆน้อยใหญ่ที่ตั้ง อยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นรากฐานให้กับอารยธรรมโลกนะครับเราก็จะต้องมาลงรายละเอียดกันว่าอ้าวเมโสมีอะไรเด่นล่ะกรีกมีอะไรเด่นโรมันมีอะไรเด่นนะครับในคลิปสั้นๆเนี่ยพี่บอลขอแนะนำอย่างย่อๆว่าถ้าเราพูดถึงเมโสโปเตเมียนะให้น้องคิดถึงหลักๆไว้อยู่ 2-3 ประเด็นด้วยกันคือ 1 ที่เนี่ยเป็นที่แรกที่มีการใช้ตัวอักษรเป็นแห่งแรกของโลกใช่ไหมครับเราเรียกตัวนี้ว่าอักษรคูนิฟอร์มหรือเป็นอักษรรูปลิ่มนั่นเองอันที่ 2 การเกิดประมวลกฎหมายฉบับแรกของโลกนะเราเรียกกฎหมายฉบับนี้ว่ากฎหมายพระเจ้าฮัมมูราบีซึ่งใช้หลักการเด็ดขาดตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะครับขณะเดียวกันก็จะเริ่มมีการ เกิดกำเนิดอารยธรรมเล็กๆน้อยอย่างเช่นการชั่งตวงวัดการใช้ปฏิทินความรู้ด้านโหราศาสตร์ต่างๆนานาในแต่ละอาณาจักรที่แตกต่างกันไปนะครับสิ่งก่อสร้างสำคัญในยุคนี้เราเรียกว่าวิหารซิกูแลตนะครับและนอกจากนั้นก็จะยังมีสวนลอยบาบิโลนซึ่งเป็น1ใน7สิ่งมหัศจรรย์โบราณคราวนี้เรามาดูอียิปต์อียิปต์เยอะแยะมากนะฮะหลักๆเนี่ยก็คือการเกิดวิทยาการการแพทย์ใช่ไหมครับรวมถึงการสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่อย่างเช่นพีระมิดนะครับคราวนี้มันเคยมีข้อสอบอยู่ข้อหนึ่งเคยถามว่าตกลงแล้วเนี่ย พีระมิดสร้างไว้เพื่ออะไร น้องระหว่างสร้างไว้เพื่อเป็นศาสนสถานกับสร้างไว้เพื่อเป็นหลุมฝังศพ จำไว้นะครับ การสร้างพีระมิดไม่ได้สร้างไว้เพื่อเป็นการบูชาอะไรแต่สุสานขนาดใหญ่เพื่อบรรจุพระศพของฟาโรห์ นะครับก็จะเป็นการความเชื่อของอียิปต์ในเรื่องโลกหน้าว่าถ้าเมื่อตายไปแล้วเนี่ย ก็จะกลับชาติมาเกิดนะครับคล้ายๆกับความเชื่อในศาสนาของทางฝั่งตะวันออกของเราเพียงแต่เขาก็จะมีความเชื่ออยู่ในอีกประเด็นที่ว่ายิ่งสร้างพีระมิดสูงมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ก็จะมีโอกาสใกล้พระผู้เป็นเจ้าในความเชื่อของอียิปต์เขามากขึ้นเท่านั้นนะครับคราวนี้เรามาดูที่กรีกกับโรมันถ้าวันนี้พี่บอลสรุปง่ายๆระหว่างกรีกกับโรมันเนี่ยว่ากรีกกับโรมันมีลักษณะเด่นอย่างไรเนี่ยนะกรีกน้องจำไว้นะลูกมันจะเป็น อารยธรรมที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับความชิลความสวยงามนะครับก็มีการบูชาเทพเจ้านะครับแต่ก็จะไม่เคร่งครัดเท่ากับอียิปต์นะกรีกก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของพวกความรู้ระบอบการปกครองประชาธิปไตยใช่ป่ะนะฮะดังนั้นพี่บอลสรุปไว้ตรงนี้ว่าเวลาถ้าพูดถึงกรีกเมื่อไหร่เนี่ยน้องจำไว้นะครับมันจะมาพร้อมกับ3ปอกรีกมาพร้อม3ปอนะปอแรกคืออะไร1ปรัชญาและแนวคิดโอ้ตัวพ่อตัวแม่ทางปรัชญาเยอะมากเคยได้ยินชื่อป่ะโซเครติสอริสโตเติลนะเพลโตเนี้ยนะครับรวมทั้งบรรดานักคิดต่างๆมากมายปิทาโกรัสนี่รู้จักใช่ป่ะต้นกำเนิดของตรีโกณมิติที่ทำให้เราต้องซาบซึ้งมาถึงปัจจุบันนะครับมีอะไรอีกอะทาเลส ทูซิดิดิสเฮโรโดตัสนะครับพอพูดถึงเฮโรโดตัสก็จะได้ปอที่2ก็คือเป็นต้นกำเนิดของประวัติศาสตร์การกำเนิดประวัติศาสตร์ตัวนี้หมายถึงการศึกษาประวัติศาสตร์อย่างเป็นระบบนะครับไม่ได้เอาเรื่องของเทพเจ้าความเชื่อ ที่เป็นนิยายปรัมปรามาแต่เป็นการศึกษาค้นคว้าอย่างเป็นระบบมีเหตุมีผลมีหลักฐานมีการบันทึกชัดเจนดังนั้นเราจึงยกย่องว่าเฮโรโดตัสเป็นบิดาแห่งวิชาประวัติศาสตร์โลกตะวันตกนะครับเพราะว่าเขาเป็น เขาเรียกอะไรเป็นคนแรกๆในโลกที่เริ่มบันทึกเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับและส่วนปอที่3นั่นคือการกำเนิดระบอบการปกครองประชาธิปไตยนะ เสริมนิดนึงการปกครองประชาธิปไตยในสมัยกรีกโบราณเนี่ยเริ่มต้นที่เอเธนส์นะครับแล้วก็จำไว้อย่างหนึ่งว่าเวลาเราพูดถึงประชาธิปไตยกับกรีกโบราณแล้วเนี่ยอย่าไปเหมาหมดนะครับว่ากรีกทุกนครรัฐเนี่ย เป็นประชาธิปไตยกันหมดเลยเพราะจริงๆแล้วเป็นประชาธิปไตย ไม่ได้ทุกรัฐแต่รัฐที่โด่งดังที่สุดคือเอเธนส์นะครับประชาธิปไตยในยุคนั้นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เขามองกันว่าดีด้วยซ้ำไปแต่ประชาธิปไตย ในยุคนั้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายปัจจุบันอย่างหนึ่งก็คือการปกครองที่ยึดถือเอาคนจำนวนมากเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยประชาธิปไตยก็หายไปจากโลกในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกทีในช่วงสมัยใหม่นะครับคราวนี้อันสุดท้ายคือโรมันเนี่ย เขาจะแตกต่างจากกรีกนะฮะโรมันจะเป็นพวกเน้นความเป๊ะนะทุกอย่างต้องเป็นระเบียบวินัยสร้างอะไรใหญ่โตมโหฬารนะดังนั้นเวลาพูดถึงโรมันเนี่ยน้องให้คิดถึงเรื่องของโรมันจะเหมือนกับรอดอ ทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะรอดอคือเรื่องอาหารนะครับเขาจะเน้นเรื่องความเข้มแข็งความยิ่งใหญ่ทำอะไรก็ต้องใหญ่โตนะครับขณะเดียวกันก็เน้นระเบียบวินัยนะครับมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละยุคคราวนี้ ในเมื่อ เมื่อกี้พี่บอลบอกว่ากรีกเป็นจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยแล้วเนี่ย โรมันเริ่มต้นอะไรจุดเริ่มต้นของโรมันทางการปกครองอย่างหนึ่งคือการเกิดระบอบสาธารณรัฐนะครับก็จะทำให้เรามองเห็นภาพความแตกต่างกันนอกจากนั้นก็คือโรมันก็จะมีวิทยาการการแพทย์นะฮะอย่างเช่นการคลอดแบบซีซ่านะฮะที่มีการผ่าท้องคลอดรวมทั้งการสร้าง สิ่งก่อสร้างที่เน้นความใหญ่โตมากกว่าความสวยงามนะครับก็คือเพื่อเน้นสาธารณประโยชน์เน้นจำนวนคนหมู่มากนะฮะและที่สุดเนี่ยประวัติศาสตร์สมัยโบราณก็สิ้นสุดลงในปีคศ 476 นะครับเมื่ออาณาจักรโรมันตะวันตกล่มสลายนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนย่อๆของประวัติศาสตร์สมัยโบราณนะครับคราวนี้มาดูส่วนที่2ก็คือประวัติศาสตร์สมัยยุคมืดง่ายมากเด็กๆเวลาเราพูดถึงยุคมืดหรือยุคกลางเนี่ยก็จะเริ่มมีอายุตั้งแต่ศตวรรษที่5จนถึง15นะครับเริ่ม5จบ15ตรงนี้ค่อนข้างยาวนานแต่ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยแต่ธีมหลักของยุคกลางหรือยุคมืดจำไว้เด็กๆมี2อย่างก็คือ 1. ศาสนจักรและพระสันตะปามีอำนาจสูงสุดอันที่2ก็คือระบบฟิวดัลนะครับหรือระบบศักดินาฝรั่งเนี่ยเป็นระบบที่ใช้ในการจัดการบริหารทางการเมืองรวมทั้งเศรษฐกิจในบางแง่มุมด้วยนะครับในสมัยนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าประชาชนจะ ไม่มีความรู้ หรือมีความเจริญทางวิทยาการก้าวหน้าเท่ากับสมัยกรีกกับโรมันก็ตามแต่ในยุคนี้เนี่ยศิลปะที่สร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารต่างๆเนี่ยก็มีความสวยงามที่เป็นลักษณะเฉพาะดังนั้นเขาจึงเรียกได้อีกอย่างว่าในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคอู่อารยธรรมแห่งยุโรปนะครับถึงแม้ว่าประชาชนจะอยู่ภายใต้อำนาจของคริสตจักร แต่ขณะเดียวกันก็มีการกำเนิดมหาวิทยาลัยขึ้นมาเป็นแห่งแรกนะครับแล้วก็เป็นอารยธรรมตะวันตกในยุคมืดที่ส่งผลยาวนานจนถึงปัจจุบันคือการเกิด University นั่นเอง เช่นโบโลญญาในอิตาลีนะครับมหาวิทยาลัยปารีสปาดัวออกฟอร์ดเคมบริดจ์ในอังกฤษเงี้ยพวกนี้ตั้งก่อนสุโขทัยด้วยซ้ำไปนะครับราวๆประมาณนั้นนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยด้วยพลังศรัทธาของมนุษย์ในยุคกลางเนี่ยนะครับก็เกิดสงครามใหญ่ขึ้นมาสงครามหนึ่งก็คือสงครามครูเสดสงครามนี้เป็นสงครามที่รบกันระหว่างชาวคริสต์กับมุสลิมเพื่อแย่งชิงนครศักดิ์สิทธิ์เยรูซาเล็มกันนะก็รบกันนานมากก็ใช้เวลาประมาณราวๆ200 ปีแต่การรบดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลให้โลกเราเปลี่ยนแปลงไปในอีกทางหนึ่งนะครับแน่นอนว่ามีคนล้มตายเสียชีวิตมากมายแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อชาวคริสต์พบเจอมุสลิมก็เกิดให้มีการแลกเปลี่ยนวิทยาการความรู้ต่างๆโน้ตนิดนึงเด็กๆบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวพี่แล้วในสมัย กลางเนี่ยความรู้กรีกโรมันหายไปไหนนี่แหละครับที่กำลังจะบอกนะความรู้กรีกกับโรมันหรือความรู้โบราณด้านดาราศาสตร์คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์หรือฟิสิกส์โบราณเนี่ยถูกเก็บไว้ในดินแดนของตะวันออกกลาง นะครับประมาณศตวรรษที่ 83 ความรู้ดังกล่าวพี่น้องมุสลิมในยุคนั้นเป็นคนเก็บความรู้ชุดนี้ไว้นะครับก็เลยทำให้มีการนำความรู้ชุดนี้กลับมาเผยแพร่อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือมีการแลกเปลี่ยนวิทยาการดังนั้นเนี่ยพอหลังจากสงครามครูเสดจบลงใช่ไหมบรรดาพวกอัศวินแล้วก็ขุนนางที่พาทหารออกไปรบเนี่ยก็เริ่มจนลงเรื่อยๆพูดง่ายๆน้องเขาเอาเงินตัวเองเนี่ยออกไปรบกันนะครับก็เลยส่งผลให้ขุนนางเนี่ยมีอำนาจเริ่มอ่อนแอลงกษัตริย์กับพ่อค้าก็เริ่มรวมตัวกันในที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแรงขับเคลื่อนหนึ่งทำให้โลกก้าวเข้าสู่ยุค สมัยใหม่นะครับแต่ก่อนก้าวสู่ยุคสมัยใหม่เนี่ยอย่างที่บอลบอกไว้ตอนต้นมันจะมียุคมาคั่นกลางก็คือยุคเรเนซองส์คราวนี้ถ้าเรามาพูดถึงยุคเรเนซองส์นะครับยุคนี้เป็นยุคสำคัญยุคหนึ่งที่เป็นรอยต่อระหว่างยุคมืดกับยุคใหม่นะถ้าสรุปง่ายๆว่ายุคมืดเป็นยุคที่ยุโรปเนี่ยไฟมันดับหรือมันค่อนข้างสลัวสลัวและยุคใหม่คือความสว่างของปัญญาและความสว่างของวิทยาการต่างๆที่เริ่มเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยยุคเรเนซองส์จะเหมือนเป็นยุคที่กำลังต่อปลั๊กนะเขียนค่อยออกอย่างยุคมืดมันมืดใช่ป่ะยุคใหม่มันสว่างดังนั้นเรเนซองส์อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นการต่อปลั๊กนั้นพี่บอลสรุปงี้ว่ายุคเรเนซองส์เนี่ยนะครับหรือเราเรียกอีกอย่างว่ายุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเป็นยุคที่มี main idea สำคัญที่น้องต้องจำให้ได้คือเป็นยุคที่นำศิลปะวิทยาการกรีกกับโรมันกลับมารับใช้สังคมอีกครั้งหนึ่งแล้วมีจุดเริ่มต้นที่อิตาลี และการเริ่มต้นที่อิตาลีเนี่ยนักคิดต่างๆที่เรารู้จักกันอย่างกาลิเลโอ ราฟาเอลนะครับไมเคิลแองเจโลเนี่ยก็ถือกำเนิดขึ้นมาในยุคนี้นะครับคราวนี้อีกอันหนึ่งที่อยากให้พวกเรา จดจำไว้ก็คือว่าเรเนซองส์เนี่ยพอศิลปะกรีกกับโรมันกลับมาใช่ปะดังนั้นความคิดโบราณพวกนี้เนี่ยจึงกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้ความคิดโบราณเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างแฝงอยู่เมื่อพูดถึงเรเนซองส์แล้วเจอในข้อสอบคำว่าเรเนซองส์จะกลับมาพร้อมกับ3นิยมนะฟังนะครับนิยมแรกเราเรียกว่ามนุษยนิยมอันที่2ธรรมชาตินิยมและอันที่3ปัจเจกชนนิยมโดยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมนุษยนิยมนะครับพลังมนุษยนิยมนี่แหละที่เป็นพลังที่ทำให้โลกเคลื่อนจากยุคกลางเข้าสู่ยุคใหม่คำว่ามนุษยนิยมหรือ humanism แปลว่าอะไรคำนี้ก็คือเป็นความคิดที่ถือว่ามนุษย์มีความสำคัญ จำได้ใช่ป่ะว่ายุคกลางหรือยุคมืดเป็นยุคศาสนามีอิทธิพลต่อชีวิตของผู้คนในยุโรปใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยพอยุคเรเนซองส์เนี่ยมนุษย์เริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองมากยิ่งขึ้น all by myself บอกเลยว่าชีวิตเป็นของฉันเองฉันสามารถคิดอะไรตัวเองนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะมีเป็นบางส่วนของสังคมแต่มันก็เป็นพลังที่ทำให้โลกเราเนี่ยเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา มนุษย์เราเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและตั้งคำถามกับชีวิตและทำให้โลกยุโรปเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ นะครับดังนั้นอันนี้คือ main idea ของเรเนซองส์นะสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่น้องควรจะทราบในยุคเรเนซองส์ด้วยก็คือว่ายุคนั้นมีการประดิษฐ์แท่นพิมพ์แล้วโดยโยฮันกูเทนเบิร์กนะครับก็ส่งผลให้ความรู้ราคาถูกลงแล้วก็วิทยาการกระจายไปนะครับก็ในที่สุดเนี่ยโลกก็เข้าเคลื่อนสู่ยุคสมัยใหม่ นะครับคราวนี้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่เนี่ยเป็นยุคที่พี่บอลขอเน้นย้ำว่าออกข้อสอบเยอะมากนะครับยุคสมัยใหม่เราเริ่มต้นนับตั้งแต่เมื่อไหร่จำไว้ ถ้าเราดูเป็นตัวเลขถ้าสมัยกลางเริ่ม5ถึง15ใช่ไหมคราวนี้ในสมัยใหม่เนี่ยเราจะนับเป็น15ถึง20นะครับศตวรรษ15ถึง20เวลาเราพูดถึงสมัยใหม่เนี่ยตัวนี้จะมีกรอบเวลาที่ค่อนข้างชัดเจนโดยทั่วไปมักจะถือว่าจุดเริ่มต้นของสมัยใหม่นับจากวันที่โคลัมบัสเดินทางค้นพบทวีปอเมริกาเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนมาจบลงในปี 1945 ก็คือปีที่สงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดโอ้โหพีเรียดยาวนานมากนะน้องตั้งแต่โคลัมบัสเดินทางนะฮะแล้วเข้าใจผิดคิดว่าดินแดนที่ตัวเองเจอเนี่ยเป็นอินเดียนะฮะเข้าใจผิดอยู่นานเลยจนวันดีคืนดีก็มีคนไปเดินทางซ้ำรอยเดิมแล้วบอกว่านี่ไม่ใช่อินเดียของคุณแต่นี่คือทวีปใหม่เขาก็เลยตั้งชื่อทวีปอเมริกาเพื่อเป็นเกียรติให้กับอเมริโกนะครับคราวนี้พอยาวๆมาจนถึงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยในระหว่างเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์มากมายเหลือเกินพี่บอลไล่เรียงเลยนะเมื่อเราพูดถึงสมัยใหม่นะครับเราจะคิดถึงอะไรบ้าง1ก็คือการ ค้นพบเส้นทางการเดินเรือไม่ใช่โคลัมบัสอย่างเดียวเราจะเจอคนอย่างเฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนวัสโกดากามานะครับบาโทโลมิวดีแอสต่างๆนานานะครับมาที่2ก็คือการปฏิรูปศาสนาคริสต์นะสังเกตนะอันแรกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะการเดินเรืออันที่2ก็คือการปฏิรูปศาสนาคริสต์นั่นคือการเกิดศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์โดยใครครับมาร์ตินลูเทอร์ อันที่3คือการกำเนิดรัฐชาตินะครับรัฐชาติสมัยใหม่มีดินแดนชัดเจนแน่นอนกษัตริย์ทรงมีอำนาจมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นจากตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ทรงพลังในยุโรปนะอันที่4ก็คือการเกิดการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งเกิดขึ้นในสาขาดาราศาสตร์เป็นที่แรกอันที่5การปฏิวัติเกษตรตอนนี้เป็นจุดเล็กๆนะฮะที่มีการเปลี่ยนจากการทำนาแบบเปิดโล่งหรือโอเพนเนี่ยมาเป็นระบบล้อมรั้วนะครับเพื่อเป็นการจัดสรรที่ดินอย่างชัดเจนส่วนอันที่5ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สุดการปฏิวัติอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลาคุยกับเขายาวหน่อยแต่จำง่ายๆเป็นแพทเทิร์นนะฮะการปฏิวัติอุตสาหกรรมมีสมการเท่ากับการเปลี่ยนจากแรงงานคนเป็นเครื่องจักรและคือการเกิดระบบโรงงานและจะนำไปสู่ผลอีกมากมายมหาศาลตามมาเช่นการเกิดชนชั้นกลางกับชนชั้นแรงงานการเกิดลัทธิทุนนิยมเสรีนิยมนะครับรวมทั้งการเกิดจักรวรรดินิยมเป็นจุดที่มหาอำนาจเริ่มแสวงหาดินแดนและนำไปสู่ความขัดแย้งและความขัดแย้งดังกล่าวก็ปะทุมาจนกลายมาเป็นสงครามโลกครั้งที่1นะฮะสงครามโลกครั้งหนึ่งจบด้วยสักแป๊บหนึ่งสัก20ปีถัดมาสงครามโลกครั้งที่2ก็เกิดขึ้นดังนั้นเหตุการณ์ที่บอลไล่เลียงมาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในช่วงของเหตุการณ์ใหญ่ในสมัยใหม่นะครับอ่ะเรียงกันอีกทีนึงนะฮะเราก็เริ่มนับมาจากการ ค้นพบเส้นทางการเดินเรือหรือยุคแห่งการสำรวจมาที่ 2 ก็คือการปฏิรูปศาสนาคริสต์นะครับนำไปสู่การเกิดนิกายโปรเตสแตนต์ซึ่งแปลว่าผู้คัดค้าน อันที่ 3 การเกิดรัฐชาติสมัยใหม่ พร้อมกับระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันที่ 4 การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ 5 ปฏิวัติเกษตรกรรม 6 ปฏิวัติอุตสาหกรรมพี่บอลเสริมอย่างหนึ่ง7 คือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือการปฏิวัติครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์โลกนะไม่ว่าจะเป็น อะไรการปฏิวัติรุ่งโรจน์ในอังกฤษ การปฏิวัติเพื่อเอกราชในอเมริกา การปฏิวัติฝรั่งเศสนะฮะ1789 รวมไปถึงการปฏิวัติรัสเซียใน 1917 นะครับ สงครามโลกครั้งที่ 1 เริ่มต้นปี 1914 จบลงปี 1919 และสุดท้ายสงครามโลกที่ 2 ไปสิ้นสุดลงในปี 1945 นะครับ นี่เราถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ยุโรปสมัยใหม่ ดังนั้นเวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์ยุโรปสมัยใหม่เนี่ยเราจะคิดถึงการปฏิในทั้งปฏิวัติต่างๆนานานะครับรวมถึงการปฏิรูปด้วย ดังนั้นเวลาสมมติในข้อสอบเจออะไรที่มีว่าปฏิเนี่ยลองดูและจับว่านี่คือ ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของยุโรปนะครับแล้วจากนั้นโลกเราก็เคลื่อนเข้าสู่ยุคร่วมสมัยคำว่าร่วมสมัยก็คือเป็นยุคที่คนบางส่วนยังมีชีวิตอยู่หรือเกิดทันนั่นเองนะเราก็จะเริ่มนับตั้งแต่ปี 1945 จนถึงปัจจุบันนะครับก็จะเกิดเหตุการณ์มากมายก่ายกองมาเรื่อยๆนะครับคราวนี้เรามาดูข้อสอบกันบ้างนะข้อสอบก็จะอยู่ใน เนื้อหาที่บอลเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวขอเวลาเปิดแป๊บหนึ่ง โอเคเราดูข้อแรกเลยนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเมื่อกี้แหละนะข้อใดไม่ใช่เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์สมัยกลางของยุโรปทบทวนกันอีกทีนึงครับเวลาเราพูดถึงคำว่าประวัติศาสตร์สมัยกลางเราจะพูดถึงอะไรเอ่ยนั่นคือยุคมืดใช่ป่ะเป็นยุคที่คริสตศาสนากับตัวของระบบฟิวดัลนะครับมีเหตุการณ์อะไรจำได้ไหมอีกทีนึงทบทวนสงครามอะไรพวกเราครูเสดนะครับเสริมความรู้นิดหน่อยคำว่าครูเสดแปลว่าไม้กางเขนนะเขาบอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์สมัยกลางนะ อันนี้เป็นของปี 54 นะครับข้อ 1 โอนี้เกิดแน่นอนอันที่ 2 เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับอ่ะข้อนี้ตอบข้ออะไรอ่ะระหว่าง 3 4 5 ตกลงคำตอบคือข้อ คิดเหมือนกันเปล่าตอบข้อที่ 4 ครับผมนะการจัดทำกฎหมาย12 โต๊ะนะครับเป็นเรื่องของใครเอ่ย เป็นยุคโบราณนะตัวเองนั่นคือเกิดขึ้นในสมัยโรมันนะครับดังนั้นข้อนี้เป็นประวัติศาสตร์ในสมัยโบราณก็ไม่ใช่คำตอบต้องดูข้อ3นะฮะต่อข้อ 5 จะสัมพันธ์กันคำว่าเส้นทางสายไหมเนี่ยเป็นเส้นทางการค้าโบราณของจีนที่เริ่มต้นจากเมืองฉางอานไปสิ้นสุดที่โรมันนะครับก็จะเดินทางตามสายนี้ไปก็ตรงกับยุคประมาณประวัติศาสตร์สมัยกลางพอดีมาโคโปโลเอยเนี่ยก็เคยใช้เส้นทางเส้นนี้เคยมีข้อสอบอยู่ปีหนึ่งนะตั้งแต่สมัยยังเป็น o-net กับ A-net แล้วเขาถามว่าบุคคลใดต่อไปนี้ไม่เคยใช้เส้นทางสายไหมในการเดินทางโอ้โหโคตรโหดอะนะมีอะไรบ้างอะพระถังซัมจั๋งมี เจิ้งเหอมาโคโปโลแล้วก็เจงกิสข่านนะครับเวลาเราพูดถึงเส้นทางสายไหมเนี่ยน้องๆมันจะมี2เส้นทางสายไหมนะจริงๆก็คือเส้นทางสายไหมทางบกนะครับก็คือเส้นทางตรงข้อ3เนี่ยแล้วก็เส้นทางสายไหมทางทะเลก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ใช้ในการค้าขายของจีนแต่เวลาเราพูดถึงเส้นทางสายไหมทางบกเนี่ยเด็กๆรู้ไว้เลยนะเสริมประวัติศาสตร์เลยว่าเวลาเราพูดถึงตรงนี้ให้คิดไว้เลยว่ามันมีจุดเริ่มต้นในสมัยราชวงศ์ฮั่น นะครับแล้วก็บุคคล4คนที่เมื่อกี้ที่บอลบอกไปอ่ะเจิ้งเหอมาโคโปโลเจงกิสข่านแล้วก็พระถังซัมจั๋งเนี่ยคนที่ไม่เคยใช้เส้นทางทางบกซึ่งความจริงข้อนี้พี่ว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดเขาถามมาอย่างเงี้ยเขาต้องการรู้ว่าน้องทราบประวัติศาสตร์จีนหรือเปล่าเนี่ยก็ให้ตอบเจิ้งเหอเพราะเจิ้งเหอเนี่ยเขาเป็นแม่ทัพเรือนะครับหรือที่เราจะรู้จักกันในนามสัมปอกง เจิ้งเหอเป็นแม่ทัพเรือ แล้วก็นำพากองเรือจีนเนี่ยเป็นเรือทางการทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับดินแดนน้อยใหญ่นะครับแต่3บุคคลที่เหลือเนี่ย พระถังซัมจั๋งมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์นะก็ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากชมพูทวีปกลับมายังจีนนะครับส่วนคนที่2เจงกิสข่านก็เป็นนักรบแล้วก็เป็นวีรกษัตริย์องค์สำคัญของจีนก็คงจะเคยใช้เส้นทางตัวนี้แน่นอนเพราะบริเวณ ดินแดนต่างๆแถวนั้นเนี่ย มันก็จะต้องมีการติดต่อกันและสุดท้ายก็คือตัวมาโคโปโลคนนี้ชัดเจนนะฮะก็มาติดต่อกับจีนในสมัยราชวงศ์หยวนหรือราชวงศ์มองโกนั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อที่4นะฮะการจัดทำกฎหมาย12โต๊ะเป็นอารยธรรมโรมันนะครับเป็นคำตอบคราวนี้อีกข้อหนึ่งนะครับเหตุการณ์ใดถือว่าเป็นการสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ยุโรปสมัยใหม่ข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ ข้อนี้ตอบข้อ4ข้อนี้ง่ายมากจะสังเกตนะถ้าเกิดน้องดูในสไลด์จะเห็นได้ว่า7วิชาสามัญปี54 2ข้อติดเลยและถามเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ด้วยดังนั้นถ้าน้องแม่นตรงนี้มันก็คือคะแนนครับนะครับ คราวนี้เสริมความรู้นิดนึงเวลาเราพูดถึงคำว่าสงครามเย็นสงครามเย็นหมายถึงอะไรเด็กๆจำไว้สงครามเย็นเป็นสงครามความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์ประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์ นะครับอย่าตอบแค่อเมริกากับโซเวียตถามว่าถูกไหมมันก็ถูกแต่มันถูกไม่ทั้งหมด เวลาเราพูดถึงสงครามเย็นเราจะต้องคิดถึงว่าอเมริกาเนี่ยเขาเป็นตัวแทนด้านประชาธิปไตยขณะเดียวกันสหภาพโซเวียตก็เป็นตัวแทนทางฝั่งคอมมิวนิสต์ดังนั้นเมื่อยักษ์ใหญ่ทะเลาะกันนะครับก็มีการแบ่งโลกออกเป็น2ขั้วอำนาจชัดเจนดังนั้นเวลาเราพูดถึงสงครามเย็นโดยเบื้องต้นเราจะหมายถึงความขัดแย้งระหว่าง2ขั้วอำนาจระหว่างอุดมการณ์ประชาธิปไตยกับอุดมการณ์สังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะครับโอเคคราวนี้เสริมนิดนึงนะ ถ้าเราเริ่มนับสงครามเย็นเนี่ยมันจะเริ่มต้นในปี 1945 และไปจบลงประมาณปี 1991 บางตำราบอกปี 1989 ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอลใส่ไว้2เหตุการณ์เลยแล้วกันนะครับแต่เอาตามตำรากระแสหลักก่อน ตำรากระแสหลักมักจะบอกว่าสงครามเย็นเนี่ย สิ้นสุดนับจากเหตุการณ์ที่สหภาพโซเวียตล่มสลาย แต่ถ้าสมมติน้องเกิดไม่เจอคำว่าโซเวียตล่มสลายให้เอาอีกเหตุการณ์หนึ่งคือ 1989 คือกำแพงเบอร์ลินล่ม กำแพงเบอร์ลินเป็นสัญลักษณ์ของสงครามเย็นที่แบ่งเยอรมันออกเป็นตะวันออกกับตะวันตก ในปี 1989 มีการทำลายกำแพงถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสงครามเย็นได้สิ้นสุดลงแล้วแต่จริงๆแล้วอยากจะให้นับเอาจากวันที่โซเวียตล่มสลายมากกว่านะครับซึ่งตัวนี้จะเจอในข้อสอบบ่อยมากนะเป็นไงกันบ้างครับได้ข้อ2ข้อแต่วันนี้เนี่ยเราจะ intro ในการเอาความรู้เข้ามาเป็นตัวนำก่อนนะครับแล้วก็ในคลิปถัดไปเนี่ยก็คงจะกลับมาเป็นข้อสอบสลับกับการให้ความรู้ที่เป็นเนื้อหายาวๆนะเพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนที่น้องจะเลี้ยวเข้าสู่โค้งสุดท้ายก่อนการสอบใหญ่ฮะทั้ง o-net ทั้ง 9 วิชาสามัญวันนี้พร้อมหรือยังครับวัยรุ่นอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้พี่บอลก็จะขอเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกคลิปเลยนะแล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากส่งต่อความรู้ให้กับเพื่อนๆให้กับรุ่นน้องให้กับคนรู้จักให้กับกิ๊กกับแฟนอะไรก็แล้วแต่ให้มาช่วยดูกันนะครับยังไงก็ขอให้พวกเราตั้งใจอ่านหนังสือกันให้มากที่สุดนะครับเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วขอพวกเราเต็มที่กับการสอบครั้งนี้แล้วมหาวิทยาลัยที่น้องใฝ่ฝันจะเป็นของน้องครับผมสำหรับวันนี้พี่บอลลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ